ดีจ้า มาจ้าพบกับ Mandy เช่นเคยนะคะ ช่วงทำกับข้าวจ้า วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูง่ายๆ ง่ายมากเลยนะคะ มาทำกับข้าวง่าย ๆ ให้ดูจ้าวันนี้จะอ่านึ่งปูนึ่งปูม้านะคะ วันนี้จะนึ่งปูม้า นึ่งแบบใส่อ่าใส่เครื่องใส่อะไรนะคะ ไม่ใช่ว่านึ่งนึ่งธรรมดาจิ้มน้ำจิ้มนะคะ นึ่งใส่เครื่องจ้ะโอเคเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำซอสก่อนนะคะ พริกขี้ฟ้าหั่นนะคะ พริกขี้ฟ้าหั่น พริกขี้ฟ้าหั่น กระเทียมสับ กระเทียมสับนะในอ่ากระเทียมกระปุกนะคะ กระเทียมที่สับมาแล้วจะซื้อเป็นกระปุกนะคะ กระเทียมสับ ปูเยอะปูน้อยก็ต้องต้องดูนะคะ ปูเยอะหรือเปล่า ปูเยอะก็ใส่สักสองช้อน ปูน้อยก็ใส่ช้อนเดียวก็พอนะคะ อันนี้ใส่สองช้อนจ้ะ ปูสามตัว จากนั้นก็ใส่พริกไทย พริกไทยพอประมาณ ใส่ซีอิ๊ว ใส่ซีอิ๊วนะคะ ใส่ซีอิ๊วเข้าไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วสักสองช้อน พอดีหมดพอดีนะคะซีอิ๊ว ซีอิ๊วหมดพอดีจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อน น้ำตาลหนึ่งช้อน น้ำมันงา <coughs> น้ำมันงาพอประมาณ ตามด้วยน้ำตามด้วยน้ำมันพืช น้ำน้ำมันพืชนิดนึง ใส่น้ำมันพืชนิดนึงนะคะพอเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วก็ต้องใส่น้ำมันพืชนะคะ ต้องทำน้ำมันพืชแบบร้อนๆแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่น้ำมันพืชไปก่อนนิดนึงนะ ใส่นิดเดียวใส่ครึ่งช้อนชาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมดูได้จ้ะ ตอนนี้ชิมดูได้นะคะ สามารถชิมดูได้จ้ะว่าจะเอารสไหนนะคะ ตอนนี้นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะเอาปูนึ่งวุ้นเส้นจ้ะ ปูม้านึ่งวุ้นเส้นนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว อันนี้จานเปล่านะคะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้ว ใส่ไปในจาน ลองไปในจานเลยนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไป ลองจัดให้สวยงามจ้า จัดให้สวยงามนะคะ โอเค จากนั้นแล้วก็ใส่ปูม้าเรียงปูม้าเข้าไปจ้าเรียงปูม้านะคะ ก็จะใส่อ่า อันนี้ก่อน ใส่กระดองก่อน ใส่กระดองเข้าไปก่อน เราต้องหงายกระดองนะคะ อย่าไปฟั่มกระดองนะคะ หงายกระดองนะคะ ทีนี้ก็ใส่เนื้อ จัดเรียงลงไปนะคะ จัดเรียงลงไป จัดเรียงลงไปเพื่อความสวยงามนะคะ จัดเรียงเลยจ้า ปูสามตัว หั่นเป็นชิ้นๆล้างน้ำให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นๆแล้วแต่ชอบ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใส่ปูเรียงเข้าไป โอเค ใส่ปูเรียงเข้าไป ใส่วันนี้เอาไว้ด้านข้าง โอ้ย ใส่ก้ามปูไปด้านข้าง ต้องคอยระวังด้วยนะก้ามปูน่ะ มันทิ่มมือก็จะบาดมือนะคะ มันจะบาดมือเอาเนี่ย โดนเข้าไปแล้วเนี่ย โดนเข้าไปแล้ว โอเค จากนั้นเราก็ใส่เอาวิสกี้หรือบาลันดีก็ได้นะคะ ใส่ราดลงไปจ้ะ จะเป็นวิสกี้ก็ได้หรือจะเป็นบาลันดีก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปจ้ะ ใส่ประมาณหนึ่งฝาหรือหนึ่งช้อน ราดเข้าไปนะคะ ราดเข้าไปในตัวปูนะคะ ราดเข้าไปบาลันดีหรือจะเป็นวิสกี้อะไรก็ได้นะคะ ราดเข้าไปจ้ะ ราดเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ส่วนผสมที่เราผสมไว้นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ส่วนผสมเข้าไปราดเข้าไปจ้ะ ส่วนผสมราดเข้าไป เราจะไปนึ่ง นึ่งสิบกว่านาทีนะคะ ใส่ส่วนผสมเข้าไปนึ่งจ้ะแล้วก็สุดท้ายเรานึ่งเสร็จเราก็จะต้นหอมโรย ต้นหอมโรยเสร็จแล้วทีนี้เราก็ใช้น้ำมันทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไปก็เป็นอันเสร็จสรรพแล้วนะคะ โอเคเรามาดูกันเลยจ้า ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วค่อยใส่นะคะมาจ้าน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ปูลงไปนึ่ง สิบกว่านาทีจ้ะ นึ่งเลยนะคะ มาจ้า สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ มาดูกันจ้า ว้าว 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 ตอนนี้เราจะโรยต้นหอมนะคะ โรยต้นหอมเสร็จแล้วก็ทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไปจ้า ต้องราดน้ำมันร้อนๆนะคะ มันถึงจะอร่อย ใส่โรยต้นหอมเข้าไปจ้า โอเค ยกลงก่อน ขอยกลงก่อนนะคะ มาจ้า เรามาทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไปนะคะ ทำน้ำมันร้อนๆน้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอประมาณประมาณนี้พอโอเค ใส่แบบพอดีพอดีนะคะ เราจะน้ำทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไป ที่เรานึ่งตะกี้เนี้ย เดี๋ยวมาดูกันจ้า โอเคจ้า เราทำน้ำมันร้อนๆแล้วนะคะ เราจะราดลงไปจ้า ราดให้ทั่วๆนะคะ โอเค เป็นอันเสร็จสรรพนะคะ เสร็จเรียบร้อย ปูนึ่งกระเทียม ปูนึ่งกระเทียม อ่า วุ้นเส้น ปูนึ่งกระเทียมวุ้นเส้นจ้า ทำง่ายๆนะคะ